สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะ ต้องการสั่งตัดเสื้อผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะเลือกตัดเป็นทรงคอจีนนี้สั่งตัดเพิ่มเติมนะ คุณลูกค้าสั่งตัดไปแล้วสองตัวนะคะ เป็นเสื้อเป็นเลือกใช้เป็นผ้าขาวม้าแล้วก็เลือกใช้เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนลายขอสีกลมนะคะ วันนี้คุณลูกค้านะคะ เลือกใช้ผ้าฝ้ายหมักโคลนคุณลูกค้าขาลายลิซ่าค่ะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาเห็นไหมที่นุ่มบอกว่าหนึ่งผืนนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าขาสามารถนะคะนำไปแปรรูปไม่ว่าจะเป็นไปตัดเสื้อ ไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรง เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาง่ายมากไปกว่านั้น เพียงแค่อัดผ้ากาวก็สวยแล้ว เพียงแค่อัดผ้ากาวก็สามารถนะคะนี่เลยค่ะ ตัดได้เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบ อันนี้เป็นงานออกแบบการวางลายผ้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเองนะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ดารุณีนะคะ อยู่อำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเลือกตัดนะคะเลือกใช้ผ้าเนาะเลือกใช้นะคะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าฝ้ายหมักโคลนลายลิซ่าสองสีนี้ค่ะ คือสีชมพูกะปิแล้วก็สีเทาอมฟ้า สีชมพูกะปิแล้วก็สีเทาอมฟ้าเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง ราคาค่าผ้าราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาท ราคาค่าผ้าราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อไปตัดเย็บเองได้เลยคุณลูกค้าคะแต่ถ้าหนึ่งผืนแบบนี้สามารถตัดได้แค่ไซส์นี้นะไซส์อกสามสิบหกคือไซส์ S ค่ะคุณลูกค้าคะแต่ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะอกสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหกนะคะปกติที่ทางร้านตัดนะคะจะใช้ผ้าสามผืนจะได้เสื้อสองตัวคุณลูกค้าสามารถตัดเป็นเสื้อคู่ได้ด้วยคุณลูกค้าสามารถตัดเป็นเสื้อคู่ได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะสั่งซื้อนะคะสามผืนจะได้เสื้อสองตัวสำหรับคุณลูกค้านะคะที่นะคะอ่าอันนี้จะเป็นสำหรับไซส์ S ของคุณผู้ชายเนาะคุณลูกค้าคะจะเป็นเสื้อไซส์ S ของคุณผู้ชายถ้าเสื้อไซส์ S ของคุณผู้หญิงนะคะไซส์ S M L ก็เป็นสามสี่ สามสอง สามสี่ สามหกอย่างเงี้ยก็สามารถหนึ่งผืนสามารถตัดเสื้อได้เลยเหมือนนุ่มใส่อย่างเงี้ยนุ่มก็ใช้ผ้าแค่หนึ่งผืนในการตัดเย็บนะคะคุณลูกค้าก็สามารถตัดได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถออกแบบดีไซน์ได้เลยคุณลูกค้าสามารถออกแบบดีไซน์ได้เลยวันนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะบอกว่าสั่งตัดเป็นทรงคอจีนค่ะสั่งตัดเป็นทรงคอจีนคุณลูกค้าขาของคุณผู้ชายจะเป็นคอจีนของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาถ้าของคุณผู้ชายจะเป็นคอจีนแบบนี้กับเป็นคอปกนะคะคุณลูกค้าขาที่เป็นคอปกคอเชิ้ตเนาะคุณลูกค้าขาตัดอยู่สองแบบตัดแค่สองแบบเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าขาแล้วก็เจาะกระเป๋าตรงนี้ให้หนึ่งใบเจาะกระเป๋าตรงนี้ให้หนึ่งใบคุณลูกค้าสามารถนี่เลยค่ะใช้งานได้จริงด้วยกระเป๋าใช้งานได้จริงนะคะคุณลูกค้าขาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ไซส์ S ไซส์ S นะคะตรงไหล่ตัวนี้จะอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วไหล่อยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วคุณลูกค้าขาความยาวแขนอยู่ที่เก้านิ้วค่ะความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตัดได้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาเป็นคนผอมสูงนะคะหรือว่าเป็นคนผอมนะคะสูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบนุ่มก็จะแนะนำให้ตัดความยาวอยู่ที่ยี่สิบห้านิ้วค่ะแต่ถ้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบประมาณเอ่อหนึ่ง ร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วเป็นไซส์ S นุ่มก็จะแนะนำให้ตัดความยาวที่เพิ่มขึ้นเช่น ยี่สิบหก นิ้วถึง ยี่สิบเจ็ด นิ้ว แต่ตัวนี้ความยาวเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ คุณลูกค้าเนาะสูงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ก็ตัดที่ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วได้เลยสำหรับของคุณผู้ชายนะคะ คุณลูกค้าคะตัดเป็นคอจีนสวยพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะไซส์นี้คุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะไซส์รอบอก สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ จัดให้ ห้า ไซส์นี้ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้านะคะเริ่มต้นที่อก สี่สิบหก ขึ้นไปคุณลูกค้าคะทางร้านขออนุญาตนะคะ บวกเพิ่ม สองร้อย บาท เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนอกเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ไซส์พิเศษทางร้านเราก็ตัดได้เช่นเดียวกันค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะ ตัวนี้นะคะเลือกใช้นะคะผ้าฝ้ายหมักโคนลายลิซ่านะคะ สีเทาอมฟ้า สีเทาอมฟ้านะคะ แต่งเป็นกระดุมห่วง นะคะ ตรงนี้เป็นกระดุมปั๊มนะคะ ลายเดียวกับผ้า เป็นกระดุมปั๊มนะคะ ลายเดียวกับผืนผ้านี้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะ ให้ดูอีกหนึ่งสี ตัวนี้สีสีเทาอมฟ้า สีเทาอมฟ้าจ้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกัน ขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะ ทราบว่าตนเองนะคะ ใส่เสื้อไซส์เท่าไหร่แค่นั้นเองคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านตัดให้นะคะ สั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ สีชมพูกะปิก็สวย สีชมพูกะปิก็สวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะคลาสสิกมากๆ อันนี้จะเป็นเฉดสีพาสเทลเลยนะที่คุณลูกค้าเลือกตัดในวันนี้นะ เฉดสีพาสเทลเลยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกันเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าค่ะการออกแบบการวางลายผ้าของเราทำเองนะคะ คุณลูกค้านะ สวยไม่ซ้ำนะคะ คุณลูกค้าขาสวยไม่ซ้ำใครคุณลูกค้าขาเพราะว่าแต่ละแบรนด์นะคะ คุณลูกค้าขาก็จะผลิตผลงานชิ้นงานออกมาแตกต่างกัน การวางลายผ้าก็เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขาของเราเลือกวางลายผ้าแบบนี้ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลย วันนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เป็นอะไรที่สวยแล้วก็ดูดีมากๆ สวมใส่ออกงานได้เลยคุณลูกค้าคะสวมใส่ออกงาน สวมใส่ทำงานได้เลย คุณลูกค้าส่งรีวิวมาให้ดูเพิ่มเติมด้วยนะ เดี๋ยวนุ่มจะลงอยู่ในชุมชนนะคะ คุณลูกค้านะ แบบว่าเป็นอะไรที่ดูดีมากๆ คุณลูกค้าขาสำหรับแบบ ผู้บริหารแบบใส่ใส่แบบว่าเป็นผู้บริหารเป็นแบบอย่างนี้ได้เลยนะ คุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเสื้อผ้าไทยวันนี้คุณลูกค้าสั่งตัดสีพาสเทลเป็นสีชมพูกะปิแล้วก็สีเทาอมฟ้า เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าค่ะอีกหนึ่งครั้งค่ะไซส์ S นะคะของคุณผู้ชายเริ่มต้นอยู่ที่ไหล่อยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ คุณลูกค้าขาความกว้างของไหล่ตรงนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้ว ใส่พอดีนะคะ คุณลูกค้าขาพอดีแบบ smart เลยนะของเรานะคะ คุณลูกค้าขาความยาวแขนอยู่ที่ เก้า นิ้วค่ะ แล้วที่สำคัญคุณลูกค้าขาบริเวณอกตรงนี้รอบอก สามสิบแปด ใช่ไหมของเราจะตี slim นิดนึงนะคะ คุณลูกค้าขาจะตี slim เข้ารูปเข้ามานิดนึงนะคะ คุณลูกค้าขาความยาวนะคะ ความยาวของเสื้อเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้ว อยู่ที่ส่วนสูงของคุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถแจ้งได้ว่าคุณลูกค้าสูงเท่าไหร่เดี๋ยวทางเราช่วยพิจารณาร่วมให้ได้นะคะ เช่นคุณลูกค้านะคะสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นุ่มก็จะแนะนำให้ใส่เสื้อที่ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้ว ก็จะไม่ทำให้แบบว่า ดูโหลดตัวเตี้ยนะ คุณลูกค้าขาจะใส่แล้วสูง ใส่แล้วสูงใส่แล้วแบบ smart มากๆคุณลูกค้าขาเราใช้คำนี้แล้วกันเนาะใส่แล้ว smart ดูดีมากๆคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งได้นะ คุณลูกค้าสูงเท่าไหร่นะคะ คุณลูกค้าขาถ้าเป็นคนผอมใช่ไหมคนผอมแต่สูงนะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เราก็สามารถเพิ่มความยาวลงไปได้ เช่น เพิ่มความยาวจาก ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อย่างเงี้ยก็สามารถเพิ่มได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ ผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทย สนใจสั่งตัดเสื้อผ้าไทยวันนี้คุณลูกค้าขาจัดให้ ห้า ไซส์ในราคาสุดพิเศษ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อก สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ ค่ะ ถ้าคุณลูกค้านะคะอกที่ สี่สิบหก สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ทั้งหมดของเราจะทำทั้งหมด สิบ ไซส์นะคุณลูกค้าคะจะเป็นของคุณผู้ชายทั้งหมด สิบ ไซส์นะคะ จะเป็นไซส์พิเศษนะ คุณลูกค้าขาไซส์ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง แล้วก็ ห้าสิบสี่ จากราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขาขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบว่าใส่ไหล่เท่าไหร่นะคะ รอบอกนะคะ และความยาวแขนแจ้งเข้ามาได้เลย รวมไปถึงความยาวเสื้อคุณลูกค้าก็วัดจากเสื้อตัวปัจจุบันนี่แหละค่ะ ที่คุณลูกค้าใส่อยู่วัดจากเสื้อตัวปัจจุบันนี้แหละที่คุณลูกค้าใส่ได้ คุณลูกค้าก็สามารถวัดรายละเอียดออกมาได้เลย หรือว่าส่งมาก็ได้นะคะ ส่งมาที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยค่ะ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เดี๋ยวทางร้านแจ้งชื่อที่อยู่ของทางร้านให้นะคะ คุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเนาะ เดี๋ยวแจ้งเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ให้คุณลูกค้าจะได้ส่งแบบเสื้อมาด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงอย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนได้ เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนได้เลยคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ มีผ้าเยอะเลย มีผ้านะคะ เยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้เลือกนะคะ ในการสั่งตัดเป็นเสื้อ จะสั่งตัดเป็นผ้าถุง สั่งตัดเป็นกระโปรง เห็นไหมคะ คุณลูกค้าขาตัดได้หมดทุกอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นรีวิวสินค้านะคะของคุณพี่นะคะดรุณีนะคะ อยู่อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหารค่ะ อันนี้สั่งตัดเพิ่มเติมนะคะ รอบที่สามแล้วคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่เลือกตัดนะคะ เสื้อผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยรวมไปถึงนะคะ รีวิวที่ส่งมาให้คือดีงามมากๆคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะชื่นชมชื่นชอบนะคะ สนใจสั่งตัดนะคะ ให้กับคุณผู้ชายก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าค่ะ เสื้อผ้าไทยวันนี้เลือกใช้นะคะผ้าฝ้ายหมักโคนลายลิซ่าสีเทาอมฟ้าแล้วก็สีชมพูกะปิคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในรีวิวช่วงต่อไปขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ